สวัสดีค่ะ พี่ธัญญาจาก Empire Realty ออสเตรเลียนะคะ วันนี้จะมาแนะนำโปรเจกต์ที่ สอง ค่ะ โปรเจกต์ที่ สอง ของเราอันนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ เราเรียกว่า Alfarn ที่ Rockdale นะคะ อันนี้นะคะโปรเจกต์ Alfarn ที่ Rockdale เนี่ยนะของ Developer ชื่อดังเลยค่ะ เราชื่อว่า Deicorp Deicorp Development นี่ปลูกเยอะแยะเลยค่ะ ปลูกที่ Redfern ปลูกที่ Hurstville ปลูกหลายที่แม้กระทั่งที่ South Village ที่ Kirrawee ชื่อเสียงดังมากนะโปรเจกต์ที่ผ่านมานี่ประมาณสัก สี่สิบสาม โปรเจกต์ที่มีอยู่เป็น developer Aussie developer ที่ชื่อเสียงดังมากนะคะ ตอนนี้เวลาเขาเลือกโปรเจกต์เขาจะเลือกที่ใกล้ๆสถานีรถไฟเดินทางสะดวก เพราะคนเดียวกับ government เขาจะรู้เรื่องหมดนะคะ อันนี้คือเราจะบอก background ว่าเจ้าของ developer เป็นไง ตอนนี้เรามาพูดถึงว่าทำไมมันดียังไงตรงนี้ คือหนึ่งนะคะ first home buyer เนี่ยใช้เงินแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วของเขาเนี่ยนะคะ ถ้าหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำที่ Rockdale เนี่ยราคาต่ำกว่า หกแสน ราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนเจ็ด เพราะฉะนั้นคุณมี สองหมื่นกว่าเหรียญ คุณก็ซื้อบ้านได้แล้วค่ะ ซื้อบ้านแล้วจริงๆ และอยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง ข้อดีของ Rockdale ก็คือ หนึ่ง เดิน สาม นาทีถึง station สถานีรถไฟ Rockdale Station นะคะ เดินเข้าเมืองไปทำงานนะคะ แป๊บเดียวไม่กี่สถานี หรือนั่งรถไฟย้อนไปที่ Hurstville ก็ประมาณ สิบ นาทีก็ถึงนะคะ ที่สำคัญตรงเนี้ยช้อปปิ้ง Rockdale Plaza ก็อยู่ตรงนั้น เลยไปอีก สอง สถานีนะคะ ก็จะเป็น Kogarah นะคะโรงพยาบาลอยู่ตรงนั้นเยอะแยะเลยค่ะ แล้วตรงนี้เป็นไลฟ์สไตล์ค่ะ ถ้าจะไปทะเลนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลนะคะ ไปถึง Brighton le Sands อันนี้สะดวกสบายทั้งหมด แล้วถามว่า Developer ให้อะไร อันนี้สำคัญมาก ถ้าคุณเป็นคนที่ซื้อบ้านครั้งแรก ใช้เงินน้อยมากค่ะ แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ วางดาวน์ตอนนี้อาตี property ราคา ห้าแสนแปด คุณใช้เงินประมาณ สองหมื่นเก้าพัน วางดาวน์นะคะ ปุ๊บ หลังจากนั้น หก เดือน คุณก็วางอีก สองหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วตรงนี้ไม่ได้ใช้เงินอีกแล้วนะคะ คุณจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์กลับในวัน settlement อันนี้เป็นเป็น condition ที่เราต่อรองมาให้ อันนี้ต้องมาคุยกันค่ะ ตัวต่อตัว เพราะว่าจริงๆแล้ว condition ทั้งหมดที่เราคุยกับ developer มา อันนี้เราต้องยื่นเข้าไปให้เขา approve นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่จู่ๆมาทุกคนจะได้หมด แต่เราสามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นติดต่อพี่ธัญญามาเลยค่ะ เงินแค่นิดเดียวคุณมีเงินแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นคุณก็ซื้อตรงนี้ได้นะคะ นี่สำคัญมากเลยค่ะ ถ้าคุณจะลงทุนเราก็มี rental guarantee สาม ปีค่ะ สาม ปีให้คุณนะคะ ทั้งตอนคุณมีคนผ่อนบ้านให้สบายๆนะคะ ยังไงก็ติดต่อพี่ธัญญามานะคะ อันนี้ใช้เงินแค่ สองหมื่นกว่าเหรียญคุณก็ได้บ้านแล้วนะคะ คนที่เป็นซื้อบ้านครั้งแรกนะคะอย่าลืมนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วคุณจะซื้อบ้าน ถ้าหมดช่วงนี้ไปแล้ว เราไม่รู้ว่าคุณจะได้ซื้อบ้านไหมนะคะ ยังไงก็โทรศัพท์มาติดต่อสอบถามได้นะคะ พี่ธัญญาเบอร์ข้างล่างนี้ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ